เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวการเมืองของไทย ที่สื่อต่างชาติให้ความสนใจค่ะ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษาตัดสินให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ฐานผิดจริยธรรมร้ายแรงในการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี ประเมินว่าจะส่งผลถึงความไม่แน่นอนทางการเมืองของไทยมากขึ้นนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณธรณินทร์เทพวงศ์ค่ะ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมาก
ทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้น สื่อต่างชาติหลายสำนักต่างรายงานสถานการณ์เกี่ยวกับผลการตัดสิน ที่ระบุว่าให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี CNN รายงานว่าคำตัดสินดังกล่าวออกมา1สัปดาห์ หลังจากที่ศาลเดียวกันนี้ได้ยุบพรรคก้าวไกล และเป็นคำตัดสินที่น่าตกตะลึง นอกจากนี้ยังวิเคราะห์ว่าในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมา สมาชิกรัฐสภาหลายสิบคนต้องเผชิญกับการตัดสิทธิ์พรรคการเมืองถูกยุบ และนายกรัฐมนตรีถูกโค่นล้มโดยการรัฐประหารหรือคำตัดสินของศาล โดยที่ฝ่ายตุลาการมีบทบาทสำคัญในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจ สำนักข่าว CNA ในสิงคโปร์ระบุว่านายเศรษฐาทวีสินกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนล่าสุดของไทยในรอบ 16 ปี ที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาให้พ้นจากตำแหน่ง จากการแต่งตั้งอดีตทนายความที่เคยต้องโทษจำคุกให้เป็นรัฐมนตรี นับเป็นการจุดชนวนให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองอีกครั้ง และเป็นการรีเซ็ตแนวร่วมรัฐบาล โดยมีการคาดการณ์นายกรัฐมนตรีคนถัดไป ซึ่งมีชื่อทั้งนางสาวแพทองธารชินวัตร นายอนุทินชาญวีรกูล และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ South China Morning Post พาดหัวว่าละครจบลงแล้ว มติ 5-4 ของผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญ 9 คนทำให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองในประเทศมากขึ้น ตามกฎหมายไทยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถือเป็นอันสิ้นสุด คำตัดสิน2คดีล่าสุดถือเป็นภาคต่อของเรื่องราวทางการเมืองที่ดำเนินมานานกว่า 20 ปี ซึ่งล้วนทำให้ผลประโยชน์ทางประชาธิปไตยลดลง และขัดขวางการเติบโตทางเศรษฐกิจ France 24 รายงานว่าการเมืองไทยต้องประสบกับความไม่มั่นคงเรื้อรังมานานกว่า2ทศวรรษ จากการทำรัฐประหาร การประท้วงบนท้องถนนและคำสั่งศาล โดยส่วนใหญ่เกิดจากการต่อสู้ระหว่างกองทัพ กลุ่มอนุรักษ์นิยม และพรรคการเมือง กลุ่มสมาชิกวุฒิสภาที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารที่โค่นล้มรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเมื่อปี 2014 ถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อเรื่องนี้ DW ของเยอรมนีระบุว่าแม้นายพิชิตชื่นบานจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแล้ว แต่การยื่นฟ้องของกลุ่มสวทำให้ศาลดำเนินการตามคำร้องต่อไป โดยเปิดเผยคำให้สัมภาษณ์ของนายเศรษฐาหลังทราบผลว่า เคารพคำตัดสินของศาลและเน้นย้ำว่าตลอดเกือบ1ปีที่ดำรงตำแหน่ง พยายามด้วยความตั้งใจดีที่จะเป็นผู้นำประเทศด้วยความซื่อสัตย์ BBC กล่าวถึงการปลดนายเศรษฐาหมายถึงการดำเนินแนวทางเดียวกับพรรคการเมืองและรัฐบาลอื่นๆในประเทศไทยซึ่งถูกล้มโดยอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ การเมืองในประเทศไทยไม่ได้เป็นที่รู้จักในเรื่องจริยธรรมการติดสินบนถือเป็นเรื่องธรรมดา และรัฐมนตรีที่มีข้อหาร้ายแรงกว่านี้ก็ได้รับอนุญาตให้ทำหน้าที่ได้ในอดีต การเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะต้องมีการต่อรองลับกันมากมาย ในขณะที่ประเทศไทยกำลังดิ้นรนเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่กำลังถดถอย ความหวังในการฟื้นฟูจากความวุ่นวายทางการเมืองจากการรัฐประหาร2ครั้งในรอบ 20 ปียังเร็วเกินไป เช่นเดียวกับพรรคก้าวไกลที่แม้จะได้คะแนนเสียงมากที่สุดและเป็นชัยชนะที่น่าตกตะลึงแต่ก็ถูกขัดขวางไม่ให้ตั้งรัฐบาลโดยวุฒิสภาที่ได้รับการแต่งตั้งจากกองทัพ ผู้สื่อข่าวอัลจาซีรารายงานว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก เพราะผู้ที่ติดตามสถานการณ์ทางการเมืองคิดว่าเขาไม่น่าจะถูกตัดสิทธิ์ การที่เขาถูกปลดออกจากตำแหน่งหลังจากดำรงตำแหน่งได้ไม่ถึงปีสร้างแนวโน้มของความไม่แน่นอนมากขึ้นในประเทศไทยที่ต้องเผชิญกับการรัฐประหารและคำตัดสินของศาลมาเป็นเวลา 20 ปี ซึ่งทำให้รัฐบาลและพรรคการเมืองหลายพรรคล่มสลาย ภาพของสื่อต่างประเทศที่รายงานในวันนี้ ย้ำถึงความสนใจในการเมืองไทยที่สะท้อนว่ายังคงมีความไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่อง และถูกจับตาว่าทิศทางของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรต่อไป ท่ามกลางปัจจัยเดิมที่ยังเป็นตัวกำหนดการเมืองไทย ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน